ดังให้ก็ย่ำเลย
สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวหิงคนมักเลาะคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งสร้าง เขาเอิ้นยิงหยังก่อนยิงซิลิโคนหรือยิงแดมเนี่ย
ยิงแดด
แดบบ่เนี่ย
แดดยิงแดด
ยิงแดบใส่ฝาหนังแน่นอนเนาะ
แม่น
หลังจากตีไม้ฟ้าแล้วแม่นบ่
แม่นน่าจะตีไฟฟ้า
เบิ่งวิธีการยิง พี่น้องสร้างมืออาชีพพี่น้อง สร้างหยังก็สร้างมักบ่เพิ่นว่า สร้างคนรูปหล่อ
ตั้งมัดทำไง
โอ้ย
อะไรอะไร
สร้างมักเมียหลายคนว่าซั่นว่ามันแม่นบ่คือว่าโสดบ่มีเมีย
บ่มีเมียโสดโสดโสด
บ่มีเมียเออนี่ครับเบิ่งวิธียิงครับผม
แล้วถึงจะกดไลค์มึงมาได้หมดนะ
หัวน็อตก็ปิดบ่เลยมันบ่เนี่ย
แม่นแม่นครับ บ่มีฮู้ไปสู่อันเลย
บ่มีหูเลยมันบ่
ครับ
แม้แต่ขี้เกียจมันเขาบ่ได้มันบ่เนี่ย
แม่นครับ
โอ้ของแท้เด้อตัวนี้ ยิงแล้วก็มือลูบๆพอ เป็นรูปเป็นรอยเขาลูบเขาล่างมันบ่เนี่ย
แม่นครับ
ยังมายังมาเดี๋ยวมือกล้องตกลังลั่นตายได้เนี่ย มันยังสูงอยู่เนี่ย หัวน็อตก็ปิดเบิดพี่น้อง
รถติดเดียวกัน กันไหน ก็บาท เฮ้ยเว้ยลงบางเลยสามพันใหญ่ เออได้ยิงกูลุงเรื่อง ว่าลงรถตามแกหาคนใหม่ เรื่องมันลงเงินตัวนี้
เอา
ไป
ตา
ไปแก่เพื่อนสิ
มาอีกทีสองมีไหม ว่าจะสูบซ่าสูบซ่า บ่ได้เป็นโน่นโทษอย่างเดียวบ่ได้เป็นสูบซ่าอย่างเดียว
ยำมาเรื่อยๆ
เจ้าตัวเกี่ยวยังกับข่อย ม่วงตัวนี้ขึ้น สั้นดีกว่า เป็นหน่วยความแค้น เป็นหน่วยความตา
แกมันไงดิ
ไว้ บริหารเจ้า ฮ่าฮ่า จะเห็นบ่จะไปกั้นรถด่านตัวนี้มันมาแต่ไสล่ะบัด แยกไปถึงบ้านเรื่อย มันคือ ในสั่นเดียวไปแล้ว มองแม่โคตร เสียหลัก ใจเรื่องกินนี่บอกไว้ส่วนเลย ไปมันพันยางไปผ่านเลย บูเขาไปเลยมัน มาแล้วมาแล้ว ไปเอาเบียร์ใหม่ก่อน ก็เถาก็เถาก็เถา เดินถือเบียร์มันเอาเขาอยู่ใส่เรือ เอามามาทำไม เรียบยางมาเลย ยามคืน
เสียดายหมอลำอยู่เยอะเลย หมอลำ ไม่ไปตีกัน
มันต้องเห็นกับไป ไปถึงว่า
ใจอยู่ล่ะ
ได้กัน
บอกตัวหาเดินเลย
ไปหาคนกินเบียร์ก่อน
กลับบ้านที่ไปทำงาน
ยังแผ่นนี้เนาะวัน
ว่าไปเจอตลอด
โอ้ใช่ซื้อบอกพ่อภาคคนยังบ่เยอะนี่ ผมบ่รู้จักเด้แต่พ่อภาค
บ่ตัวนี้เป็นงานเนียนๆ
งานเนียน
ภาคไปน้ำตัว
บางคลิปเขาก็บ่พากก็มี แม่นสร้างเขาเจ้าก็จะเบิ่งแนวนี้เนาะ
อธิบายไปแล้วไหม
ถ่ายก่อน เนี่ยเรียบร้อย
เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียด
จบ เจ๋วเลยพี่น้องไอ้วันนี้
พี่น้องครับ
ยิ่งยัง
อ๋อไอ้รู้
ก็เลยตุยยังสามสอง
วิธีการยิงแด๊ปบ่เต้เพิ่นว่า เดี๋ยวครับพี่น้อง ยิงมาดอนเป็นแบบนี้แล้วครับผม พี่น้องเบิ่งไกลๆครับ กันหมดกันแม่งเขาพี่น้องกันหนูกันขี้เกียจ กันฝนสาดครับ พี่น้องคุณเบิ่งใกล้ๆ
ประกอบ รอบแรก
นี่นะครับพี่น้องหลังจากยิงไฟฟ้าแล้วครับ อะไรยิง ซิลิโคนพี่น้องบางคนเกินซิลิโคนบางคนเกินแดบพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันเนาะ
บ่คือกัน
บนเอิ้นบ่คือกันมั้งวะ
บ่คือกัน
ซิลิโคนก็ตั้งหาก แดบก็ตั้งหาก
มันหลายพันแล้วมัน บ่กินกันดิ ไก่เป็นข่อยไปเอาไก่เงี้ยเจ้าเนี่ย บ่ฟักไก่ฟักตัวมาพวกไข่ออมพวกไข่ ไอ้ฟักที่เราเจ้าเราบ้าอะไรเถอะเลย มี
กูบ่ได้แพ้เลย
บ่มีดอกขอจะฮอกกลับไปเอาบางเดือนบางหันคนโลเลย ถ้าคนอื่นมาลักกินคนอื่นมาหาใส่ไหน
ยิงแล้วก็มือลีดพี่น้อง ให้มันเขารูปเขาลอย งานออกมาจังสิเนียนๆครับ
ไก่บ่แค่ตายแค่ไล่เป็นตัวลายเพื่อน
ไปหามันยังหมากินอยู่มันกินไข่มัน
ขามาก็กิน รุ่นไปขาไก่ไหม
ไปหาหมามากิน
ขาก็หน่อยนะ
มันเราขาอะไรดูมามือนี่เลย ก็เอามือนี่ก็เอาเนี่ยมา ขาผู้เดียว ขาไก่
ไหลยิงบัดสุหูพี่น้อง
ไปหาหมูมาขายอย่าง
ติดหูน็อตหูตะปูพี่น้องนะ
แม็กไม่หัวหรือมันหมา
งานออกมาสิได้เนียนพี่น้อง
อะไรวะขาหัว ขาหมามาสัตว์
ถ้าสีขึ้นมันจังสิได้งามครับผมมันจะเป็นหัวน็อตครับ
มามึงก็กินได้ละ
นี่นะพี่น้อง วิธีการยิงครับผม ของสั่งแต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง เก็บงานละเอียดให้ลูกค้าครับผม งานออกมาสิได้สวยๆครับ งานตกแต่งภายนอกพี่น้อง ลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม มีคลิปดีๆที่ลงให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่กดติดตามครับ สำหรับท่านใดพ่อกดติดตามเดี๋ยวกดติดตามให้ผมนำแน่นะครับเด้อ ส่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม